วันนี้อากาศที่เบลเยียมมืดฟ้ามัวดินมากเลยทุกคน แต่ว่าแสบกับพ่อแสบก็ไปเอาเงินเข้าบ้านมาแล้วนะทุกคนวันนี้กลับเข้ามาในบ้านสั่งลูกสาวให้เก็บกวาดห้องแต่พอมาถึงอ้าวเห็นนางทำการบ้านอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันอ้าวส่วนคุณพ่อกลับมาถึงบ้านสำเร็จงานนอกออกมาก็ต้องเข้ามาเก็บกวาดภายในบ้านนะลูกชายนั่งเล่นโทรศัพท์แหมอ้าวมีเลขมาบอกทุกคนด้วย ตอนนี้แสบนึ่งซาลาเปาอยู่นะทุกคนวันนี้เมนูที่บ้านแสบเดี๋ยวติดตามรับชมว่าแสบจะทำอะไรกินกันนะคะ ทุกคนนี่เตรียมหั่นต้นหอมผักชีแล้วจ้า หั่นหั่นหั่นใส่ถ้วยเตรียมไว้ความพร้อมในการทำครัวในการทำอาหารที่บ้านก็เหมือนกันนะคะ แสบก็ต้องมาเตรียมแบบนี้เลยวันนี้แสบจะมีต้นคะน้าด้วยนะคะ ทุกคนใส่คะน้าไปสองต้นนะคะสำหรับเมนูวันนี้ทุกคนทายถูกหรือยังวันนี้แสบจะทำเป็นบะหมี่คลุกนะคะ นี่เดี๋ยวมาดู และอีกมากมายหลากหลายเมนูสำหรับลูกๆวันนี้แสบก็จะมีฮอทดอกให้ลูกด้วยนะคะ เอาเสียบไปสี่ไม้แบ่งคนละสองไม้แล้วกันสำหรับเด็กๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทุกคนวันวันหนึ่งก็จะหมดไปเร็วมากเลยทุกคนสำหรับวันหยุดนะคะ นี่แสบก็ไม่มีอะไรหรอกง่วนอยู่แต่ในครัวนะคะทำเรื่องกินให้ลูกให้สามีนะคะ กิจกรรมวันวันหนึ่งอย่างที่บอกเร็วมากนะคะ พวกเราก็จะแบ่งหน้าที่กันทำพ่อแสบไปทำความสะอาดบ้านแสบก็มาเข้าครัวเพื่อเตรียมอาหารให้ลูก และนี่ทุกคนที่เด็ดสุดนะคะ ที่แสบไปทำงานมาพี่เขาใจดีให้ไส้กรอกพวกเรามาทานด้วยโลหนึ่งก็ตั้งหลายบาทนะคะ นี่ได้มาฟรีๆเลยอุ้ยของฟรีมีที่เบลเยียมนะคะ เสร็จจากฮอทดอกและไส้กรอกก็มาถึงขั้นตอนการทำบะหมี่ตั้งน้ำเรียบร้อยพอแสบก็มาทำการลวกผักเองเลย ก็เบาแรงไปหน่อยแสบจะได้ไปทำอย่างอื่นนะคะ เพราะว่ามีงานหลายอย่างที่ต้องทำมากเลยทุกคน หลังจากนั้นมาเตรียมคลี่เส้นบะหมี่นะคะ ให้กระจายออกให้แป้งออกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปลวกนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ น้ำเดือดแล้วก็นำใส่ลงไปเลยจ้า ลูกสาวเอารายงานมาให้ดูในครัวอบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์จะมี present งานหน้าห้องมาให้พ่อดูก็ชมไปนางปลื้มยิ้มเลยจ้ามาตอนนี้คุณพ่อก็ลวกเส้นต่อนะคะ หลังจากได้ที่แล้วก็เอาเส้นที่ลวกเสร็จลงไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ หลังจากนั้นแสบนำเส้นที่ลวกมาคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะคะ ทุกคนมีขั้นตอนนี้เดี๋ยวแวบไปดูฮอทดอกที่ทอดให้ลูกชายกับลูกสาวก่อนนะคะ อือขอบอกว่าน่าทานมากทุกคนมา ขั้นตอนนี้แสบจะมาขอลวนหมูนะคะ เป็นหมูสามชั้นเนาะที่สับๆกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่พวกเราจะใส่ในบะหมี่คลุกวันนี้นะคะ มีลูกชิ้นด้วยนะทุกคนนี่มา ตอนนี้ลวนหมูเสร็จแล้วเทใส่ถ้วยไว้ก่อนเลยจ้า ขั้นตอนนี้สำคัญมากเตรียมถาดมาเลยจ้า ใช้ผักลวกรองด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นนำบะหมี่มาวางข้างบนได้เลยจ้าโอ้โหทุกคนจานใหญ่มาก อุ้ยไม่ใช่จานถาดใหญ่มาก ดูสิจะกินกันหมดไหมเนี่ย ใส่ลูกชิ้นและหมูที่เราลวนเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอ้โหขอบอกว่าน่าทานมากๆตามด้วย น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือว่าน้ำบะหมี่แห้งนั่นเองนะคะแสบทำสำเร็จรูปไว้แล้วก็เทเทใส่หลังจากนั้นมาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะทุกคน อื ขอบอกว่าน่าทานมากครบเครื่องเลยนะจ๊ะโรยผักชีลงไปนะจ๊ะโอ้โห สุดยอดมากสำหรับเมนูในวันนี้นะจ๊ะทำเองอร่อยเองอิ่มกันทั้งครอบครัวเลยจ้ามาขาดไม่ได้เลยขอใส่แคบหมูลงไปด้วยนะจ๊ะเพื่อความกรอบนะจ๊ะมาตอนนี้ยั่วๆเลยจ้าเดี๋ยวต้องขอแอบชิมสักหน่อยนะคะอ พอบ้านก็ยกของเข้าไปด้านในแล้วมาแซบขอชิมหน่อยอ ขอบอกว่าอร่อยมากเลยทุกคนมาได้เวลาแล้วจ้า เตรียมพร้อมเสิร์ฟลูกๆรอทานกันแล้ว อยากจะบอกว่าวันนี้มีหลายเมนูมากทุกคนทั้งฮอทดอกไส้กรอกแถมมีซาลาเปาด้วยโอ้พ่อแสบบอกว่าขอชิมก่อนนะ ลูกสาวก็บอกว่าขอกินไส้กรอกหน่อยกับขิงแซ่บๆเลยจ้าแม่จ๋าวันนี้ก็หมดไปเกือบวันแล้วนะคะทุกคนกว่าจะได้กินข้าวเที่ยงกันก็บ่ายสองกว่าๆโอ้ยกว่าไปทำงานกลับมาลูกๆก็รอทานข้าวแต่ว่ายังดีตอนเช้าเด็กๆหากินอาหารเช้ากันเองได้แล้วนะจ๊ะวันนี้แสบกับครอบครัวก็ทานข้าวที่บ้านมีความสุขดีเลยจ้าแถมประหยัดเงินไปด้วยนะทุกคนอูลูกสาวบอกว่าแม่วันนี้อร่อยมากๆเลยสำหรับเมนูที่แม่ทำบะหมี่คลุกวันนี้นะจ๊ะอ้าวหมดไปอีกหนึ่งวันแล้วจ้าสำหรับครัวแม่แสบ